ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ 24 จากตอนที่แล้ว พระเจ้าวิเทหราช ทรงมีรับสั่งให้ชาวปาจีนยวมัชคาม ส่งโคมงคลตัวผู้ ซึ่งมีสีขาวทั้งตัวไปถวายพระองค์ แต่ทว่าประสงค์เฉพาะตัวที่มีเขาที่เท้า มีโหนกที่ศีรษะ และร้องเพียงวันละ3 เวลาเท่านั้น หากไม่สามารถหามาถวายได้ ก็จะต้องถูกปรับพันกหาปณะ ในที่สุดปัญหาที่พิสดารนั้น ก็มาถึงมโหสถอีกเช่นเคย มโหสถใช้เวลาคิดเพียงชั่วครู่ ก็รู้ถึงปมปริศนาในทันที จึงแจ้งแก่ชาวบ้านว่า โคมงคลนั้น พระราชาทรงหมายเอาไก่สีขาวปลอด เพราะไก่ ย่อมมีเขาที่เท้าคือเดือย มีโหนกที่ศีรษะคือหงอน และขันวันละ3 เวลาเป็นปกติ กล่าวดังนี้แล้ว ก็ให้คนส่งไก่สีขาวปลอดตัวหนึ่ง ไปถวายแด่พระราชา พร้อมกับแนะบุรุษนั้น ให้ไปกราบทูลตามที่บอก ครั้นพระราชาทรงสดับคำถวายรายงาน และทราบว่ามโหสถเป็นผู้ไขปัญหา ก็ทรงแย้มพระสวนด้วยความพอพระทัย ต่อมาไม่นานนัก คณะราชบุรุษ ก็ได้อัญเชิญพระบรมราชโองการมาอีกครั้งว่า พระราชา ทรงมีแก้วมณีอยู่ดวงหนึ่ง ภายในมีรูเป็นเกลียวคดโค้งถึง8 เกลียว มีด้ายร้อยไว้จากรูข้างหนึ่ง ไปทะลุอีกข้างหนึ่ง แต่ด้ายที่ร้อยไว้แต่เดิมนั้นขาดลง ไม่มีใครสามารถร้อยเชือกได้ จึงไม่อาจใช้งานได้ดังเดิม พระราชาทรงปรารถนาจะเห็นแก้วมณีดวงนี้ กลับคืนสู่สภาพเดิม จึงได้มอบภาระ ในการร้อยด้ายใหม่ ให้เป็นหน้าที่ชาวปาจีนยวมัชคาม ถ้าหากชาวปาจีนยวมัชคาม ไม่อาจจะกระทำได้ ก็จะต้องถูกปรับสินไหมพันกหาปณะ เมื่อได้รับทราบข้อปัญหาที่ยากยิ่ง ราวกับให้งมเข็มในมหาสมุทร พวกชาวบ้านทุกคน ต่างแสดงอาการตกใจถึงกับอุทานขึ้นว่า แย่แล้วพวกเรา จะทำอย่างไรกันดี คราวนี้คงไม่พ้นต้องถูกปรับสินไหมแน่ๆหลายคนเพียงได้ยินว่า ยังไม่มีใครเคยทำได้เท่านั้น ยังไม่ทันจะได้เริ่มคิดหาวิธีเลย ก็เริ่มท้อเสียตั้งแต่ต้น พลางกล่าวด้วยน้ำเสียงห่อเหี่ยวว่า ที่ผ่านมาน่ะ ก็ยังไม่เคยมีใครทำได้ แล้วพวกเราจะทำได้อย่างไรกันล่ะ เอาน่า ถ้าเราไม่ยอมแพ้เสียตั้งแต่ต้น ก็จะต้องมีวิธีสิ เสียงท่านผู้เฒ่ากล่าวปลอบ ขณะนั้น ชาวบ้านหลายคนพยายามทดลอง โดยใช้เชือกเส้นเล็กๆค่อยๆสอดเข้าไปในรูของแก้วมณี แต่เนื่องจากรูก็เล็ก ยังแถมเป็นเกลียวถึง8 คด จึงสอดเข้าได้เพียงนิดเดียวเท่านั้น พากันบ่นพึมพำว่า เอ๊ พิกลแฮะ มองดูก็ไม่น่าจะยากอะไร แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยก็ทำไม่ยักได้เหมือนอย่างใจนึก นั่นละ โบราณท่านว่า อย่าได้ประมาทเชียว เพราะการงานบางอย่างนะเราคิดว่าง่ายๆแต่พอลงมือเข้าจริงๆนะ กลับปรากฏว่ายาก ติดขัดไปเสียทุกอย่าง ท่านผู้เฒ่าพูดเตือนสติทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ชายหนุ่มรอจังหวะอยู่นาน พอได้โอกาสจึงพูดขึ้นบ้างว่า โธ่เอ้ย พวกเราจะมัวเสียเวลาไปทำไม สิ้นเปลืองปัญญาเสียเปล่าๆพ่อมโหสถของเราก็มีอยู่ทั้งคน ไม่มีใครนึกถึงบ้างเลยหรือ พอชายหนุ่มกล่าวจบ ก็มีเสียงหนึ่งเสริมขึ้นทันที ก็นั่นนะสิ หิ่งห้อยหรือจะสู้แสงไฟ ต่อให้เอาปัญญาของพวกเราทั้งหมู่บ้านมารวมกัน ก็คงไม่ถึงเศษเสี้ยวแห่งปัญญาของพ่อมโหสถ แล้วอย่างนี้นะ เราจะมัวรอช้าอยู่ใย ไปขอให้พ่อมโหสถช่วยกันเถอะ ท่านผู้เฒ่าพยักหน้าเห็นด้วยกับข้อเสนอนั้น ในที่สุดจึงเอ่ยปากชวนทุกคน ให้ไปรวมตัวที่เรือนของท่านสิริวัฒกะเศรษฐี เพื่อหาทางยุติข้อปัญหานี้ให้เร็วที่สุด เมื่อได้แจ้งเหตุที่มาให้ท่านสิริวัฒกะทราบแล้ว ก็พากันนั่งรอคอยการมาของมโหสถ เหมือนเช่นทุกครั้ง ครั้นมโหสถกุมารและเหล่าสหายมาถึง ได้รับทราบเรื่องที่พระราชา รับสั่งให้ร้อยเส้นด้ายใหม่ เข้าไปในแก้วมณี จึงเอ่ยปากขอดูแก้วมณีดวงนั้น ครั้นรับมาไว้ในมือแล้ว ก็พลิกกลับไปกลับมา ตรวจตราพิจารณาดูอย่างถี่ถ้วน ในที่สุดจึงกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า ท่านพ่อขอรับ คงต้องยอมรับว่า ภารกิจนี้นะ เกินกว่าวิสัยที่พวกเราทุกคน จะสามารถทำได้อย่างแน่นอน ฮะ พ่อมโหสถยังบอกว่ายากหรือนี่ เสียงชาวบ้านคนหนึ่งร้องตะโกนขึ้นด้วยความตกใจ สีหน้าบ่งชัดว่าผิดหวังอย่างแรง ทำให้ทุกคนในที่นั้นเริ่มหวั่นใจตามไปด้วย เรื่องนี้จะว่ายากก็ไม่ใช่ จะว่าง่ายก็ไม่เชิง ปัญหาทุกอย่างย่อมจะมีทางออกของมัน ท่านทั้งหลายอย่าได้เป็นทุกข์เป็นร้อนกันไปเลย เมื่อมโหสถกล่าวให้ความหวังเช่นนั้น ทุกคนก็เริ่มใจชื้นขึ้นมาอีกครั้ง และกำลังตั้งใจรอฟังต่อไปว่า ทางออกที่มโหสถกล่าวถึงนั้นเป็นอย่างไร แต่มโหสถกลับนิ่งเฉย เหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ครู่หนึ่งจึงหันมากล่าวกับบิดาว่า ท่านพ่อขอรับ ขอน้ำผึ้งให้กระผมสักหน่อยเถอะ พวกชาวบ้านพากันแปลกใจ บ้างก็ซุบซิบกันว่า โอ้ช่างน่าอัศจรรย์เสียจริง พ่อมโหสถจะเอาน้ำผึ้งดูดด้ายเก่าออก แล้วร้อยด้ายใหม่เข้าไปหรือนี่ อีกคนได้ฟังก็รีบแย้งว่า เงียบเถอะนะ ใครที่ไหนจะเอาน้ำผึ้งดึงด้าย อย่าพูดให้โง่ไปหน่อยเลย สักพักท่านผู้เฒ่าก็ปรามพวกหนุ่มๆว่า พวกเจ้าน่ะอย่าเอะอะไปเลย คอยดูดีกว่า ในเมื่ออับจนปัญญาในการทำแล้วเนี่ย ก็เหลือปัญญาในการพูดไว้บ้าง ยิ่งพูดจะยิ่งแสดงความโง่ออกมาเสียเปล่า ครั้นได้น้ำผึ้งตามที่ต้องการแล้ว มโหสถจึงค่อยๆหยดน้ำผึ้ง ที่รูทั้งสองด้านของดวงแก้ว หยิบด้ายขนสัตว์สีทองที่ได้รับพระราชทานมา ฟั่นให้เป็นเกลียวเสมอกัน แล้วชุบปลายด้ายนั้นด้วยน้ำผึ้ง แล้วสนเข้าไปในรูของดวงแก้วหน่อยหนึ่ง จากนั้น จึงให้นำไปวางไว้บริเวณรังมดคันไฟ ตัวเล็กๆสีแดงส้ม ซึ่งเป็นมดที่ชอบน้ำหวานมากที่สุด ธรรมชาติของมด เป็นสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสไว ครั้นถูกล่อด้วยกลิ่นน้ำผึ้ง ซึ่งเป็นที่โปรดปรานของพวกมันอยู่แล้ว ก็รีบกลูออกมา มองหาที่มาของกลิ่นหอมของน้ำผึ้งกันใหญ่ แล้วก็ชวนกัน ตั้งขบวนคืบคลานเข้าไปในช่องแก้วมณี พอเจอด้ายเก่าซึ่งขวางทางเดิน ก็กัดกินเรื่อยไปจนตลอดทาง เมื่อกินด้ายเก่าซึ่งชุ่มไปด้วยน้ำผึ้งหมดแล้ว ก็ค่อยๆดึงปลายด้ายเส้นใหม่เข้าไปแทนที่ โดยลากไปตามช่องแก้วซึ่งคดเป็นเกลียวนั้น จนกระทั่งปลายด้าย ไปโผล่อีกทางหนึ่ง ครั้นด้ายเส้นใหม่ ถูกร้อยไปตามเกลียวจนทะลุอีกด้านหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านทุกคน ต่างก็โล่งใจ โห่ร้องสาธุการดังสนั่น ด้วยความปีติยินดี มโหสถไม่รอช้า รีบดึงปลายด้ายนั้นออกมา แล้วขมวดปมไว้ทั้งสองด้าน จากนั้น จึงส่งมอบดวงแก้วนั้น ให้กับบุรุษซึ่งเป็นตัวแทนชาวปาจีนยวมัชคาม พลางกล่าวว่า ท่านจงนำแก้วมณีดวงนี้ ไปทูลเกล้าถวายคืนแด่พระราชาเถิด ในที่สุดมโหสถ ก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า การงานบางอย่าง แม้พ้นวิสัยที่มนุษย์เราจะกระทำได้ด้วยสองมือ แต่ทว่าตราบใด ที่มนุษย์ยังไม่ไร้ซึ่งปัญญา ก็จะสามารถค้นหาช่องทางแห่งความสำเร็จได้เสมอ ดังนั้น เมื่อประสบปัญหาใดๆปัญญาจะเป็นดั่งเพื่อนยาก ที่อยู่เคียงข้างเราไป จนกว่าจะถึงฝั่งแห่งความสำเร็จ ส่วนว่าพระราชา เมื่อทรงทราบผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้ว จะทรงมีปัญหาใหม่อะไรส่งมาอีก โปรดติดตามตอนต่อไป